กิต กรัณย์ เบียดนอก Young Smart Farmer อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สืบทอดอดีต ต่อยอดปัจจุบัน สร้างสรรค์อนาคตที่ยั่งยืน คติประจำใจของน้องกิตที่เป็นแรงบันดาลใจในการเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ต้องการสืบทอดอาชีพเกษตรกรจากคุณพ่อ และพัฒนาต่อยอดการเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต สมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน หรือที่เรียกว่า work life balance พร้อมใช้ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการทำการเกษตรให้เกิดความยั่งยืนและรายได้ที่มั่นคงต่อไปในอนาคต
สวัสดีครับ ชื่อนายกรัณย์ เบียดนอกครับ ชื่อเล่นชื่อกฤษอายุ ยี่สิบเก้า ปี ตอนนี้ทำทุเรียนอยู่ที่สวนทุเรียนที่ยินดีครับ ก็มารับช่วงต่อจากคุณพ่อครับ ทำตอนนี้ได้เอ่อเข้าปีที่สี่แล้วครับ หลังจากที่ออกจากงานประจำมาอยู่ที่สวนของตัวเอง ครับ ก็หลังจากที่ทำงานประจำในเมือง ตอนนั้นไปที่กรุงเทพไปที่สมุทรปราการก็เป็นโรงงานประจำ แต่ว่า เอ่อมันมีข้อเสียก็คือเราไม่ได้อยู่กับครอบครัว แล้วก็เป็นสังคมในเมือง ถึงเราจะมีเงินเก็บเยอะ แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเอ่อพี่น้องที่เราอยู่ทางนี้ครับพอเราได้กลับมาทำที่สวน เราก็ได้อยู่กับครอบครัว เวลาเราหาเงินมาได้เราก็ได้ใช้กับครอบครัวนะครับ มีปัญหาอะไรมันจะเป็นการใกล้ชิดครอบครัวมากกว่าครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับช่วงที่พ่อผมเริ่มอายุมากแล้วอะครับ ก็เลยเอ่อต้องเข้ามาช่วยพ่อในการทำสวน แกจะทำคนเดียวก็เหนื่อยนะครับ แล้วก็ไม่มีคนที่เข้าใจในเรื่องของเกษตร เป็นเป็นคนพวกที่เป็นคนที่ใช้แรงงานธรรมดา อันนี้เราจบมาทางด้านเกษตรมาก็อยากเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ครับ เจ้าหน้าที่ของเกษตรอำเภอครับมาแนะนำว่ามีเอ่อกลุ่มหรือโครงการของ Young Smart Farmer ครับแนะนำให้เราไปเข้าอบรมเพื่อที่จะเข้ากลุ่มครับของทางกรมส่งเสริมการเกษตร ก็เลยได้เข้าไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการทำงานในสวนในช่วงแรกเนี่ยเราก็มาเรียนรู้กับพ่อก่อน เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้ด้านอื่นๆพื้นฐานเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มาทำทุเรียนแบบลึกซึ้งกับพ่อโดยตรงครับ ก็มาศึกษากับพ่อก่อน เราเรียนรู้กับเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาประยุกต์เพื่อพัฒนาต่อยอดนะครับ จากที่เอ่อเคยทำไว้อย่างเช่นการใส่ปุ๋ยการเอ่อดูแลต้นของทุเรียนเนี่ยเราก็หาความรู้เพิ่มเติมมาต่อยอดตรงนี้ครับ ให้มันดีขึ้นขึ้นไปอีกครับ สำหรับเทคนิคที่ใช้ในการเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่มคุณภาพเนี่ยก็ มันเราไม่ได้ว่าเอ่อทำตัวคนเดียว มันก็จะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาให้ความรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อกรมส่งเสริมกรมวิชาการเกษตรเนี่ยครับหรือว่ากรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาก็จะเข้ามาให้ความรู้ในด้วยด้านนี้ด้วย ตั้งแต่เราเข้าไปใน ของกลุ่ม Young Smart Farmer นะครับ ก็จะมีช่องทางที่ให้ความรู้หลายทาง ก็ในเรื่องของการทำปุ๋ยเนี่ยจากที่เราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวทำให้ดินเนี่ยมันจะมีความแข็งแล้วก็ดินมีความเป็นกรด ดินเค็มเนี่ยครับเยอะ พอเราเอาเรื่องการปรับปรุงดินการใส่ปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์อินทรีย์วัตถุลงไปในดินเนี่ยมันก็ทำให้ดินเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นครับมีจุลินทรีย์ดีเยอะขึ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยมันได้รับแร่ธาตุที่ครบถ้วนแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นครับจากแต่ก่อนใบของทุเรียนเนี่ยจะใบเล็กนิดเดียวแล้วก็มีโรคค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อพวกไฟท็อปหรือว่า พวกแอนแทรคโนสอะไรเงี้ยครับก็จะเยอะมากตอนนี้พอได้เอานวัตกรรมต่างๆหรือเทคโนโลยีต่างๆนำนำมาใช้ก็ช่วยลดในเรื่องของต้นทุนเนี่ยลงไปเยอะเลยแล้วก็ทำให้ผลผลิตของเราดีขึ้นครับ ในเรื่องของพวกเอ่อกรมวิชาการเขาก็มีพวกเห็ดเรืองแสงสิริรัศมีครับที่เอามาปรับใช้ครับทาโคนต้นครับของทุเรียนทำให้ ต้นทุเรียนเนี่ยลดอาการไฟทอปธอร่าเนี่ยลงครับ จากที่เราต้องใช้สารเคมีไป ฉีดเข้าต้นหรือว่าฉีดพ่นเนี่ย มันจะอันตรายทั้งต่อตัวผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตอย่างเราเนี่ยครับ เราก็ ใช้ตัวนี้แทนทำให้มันปลอดภัยทั้งผู้บริโภคแล้วก็ตัวเราด้วยครับ ครับ มาตรฐานการผลิตของที่สวนทุเรียนเทพยินดีก็จะใช้ของ จี เอ พี ครับ เป็น มาตรฐานการผลิต สินค้าพื้นฐานที่เราใช้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำตั้งแต่แหล่งน้ำมาก็จะเป็นแหล่งน้ำสะอาดครับไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมี การจัดการเรื่องสารเคมีก็ต้องมี ใบรับรองหรือผ่านการรับรอง ของกรมวิชาการเกษตรมาแล้วครับ ไม่ได้ว่าเอาสารเคมีของ อะไรมาใช้ก็ได้ครับ ก็ทุกอย่างทุกขั้นตอนก็จะมีการจดบันทึกไว้ตลอดครับเพื่อให้เราสามารถสอบย้อนกลับได้ว่า ถ้าทุเรียนของเรามีปัญหาเราไปใช้สารเคมีหรือไปทำอะไรช่วงไหนกับทุเรียนทำให้มันเกิดปัญหาเนี้ยเราก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ครับ ก็เป็นมาตรฐานที่ดีครับที่ชาวเกษตรกรทุกคนควรจะนำมาใช้ครับ ที่คิดไว้ก็ จะเป็นเรื่องของการทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบจริงจังครับ เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรท่านอื่นๆที่อยากจะปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่แล้วครับ ทำให้มันเป็น เอ่อเป็นกิจจลักษณะครับ ให้มันเป็นมาตรฐานเพื่อดึงดูดคนจากที่อื่นเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองเราในบ้านเราว่าบ้านเราเออก็มีของดีมีทุเรียนดีที่มีคุณภาพครับ แล้วก็รสชาติอร่อยไม่แพ้ที่อื่นเลยครับครับ สำหรับการเป็น Young Smart Farmer ก็เราอย่างแรกเลยก็คือเราได้ข้อมูลความรู้ต่างๆที่กรมเอ่อการเกษตรนะครับ กระทรวงเกษตรเขามีมาให้เราครับ เขาก็จะรู้ตัวตนเราว่าเราอะอยู่ที่ไหนทำอะไรครับอย่างไรเนี่ยจากที่เขาอยากที่เราไม่ได้เป็น Young Smart เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าเออเราอยู่จุดนี้นะเราทำอันนี้อยู่นะ พอเขารู้ข้อมูลต่างๆ ที่เขาเอ่อที่เราไปลงทะเบียนหรือไปอบรมเข้าเข้ากลุ่มกับเขาเนี่ยเขาก็สามารถรู้ว่าโครงการเนี้ยเหมาะกับเรา มีโครงการใหม่ๆมาเขาก็จะสามารถเข้ามาแนะนำเราได้ครับทำให้เราอ่ะมีได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะต่อยอดทางการเกษตรกับสวนเราครับ ให้มันมีคุณภาพหรือว่ายกเอ่อยกอ่าระดับความสามารถของการผลิตหรือว่าคุณภาพของสวนเราให้มากขึ้นครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ connection หรือว่าความเอ่อการที่จะรู้จักพี่ๆน้องๆ Young Smart Farmer นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถปรึกษาคนที่ทำเกษตรกรด้วยกันนะครับ ที่เป็น Young Smart Farmer เหมือนกัน เราก็สามารถสอบถามปัญหาต่างๆ ผ่านเอ่อช่องทางการติดต่อต่างๆ ได้ครับ จากที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นระดับเอ่ออำเภอระดับจังหวัด หรือว่าระดับประเทศเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเข้าร่วมแล้วก็รู้จักกับเกษตรกรรายอื่นได้ง่ายขึ้นครับ ครับก็แนะนำว่าก็ให้เข้าเข้าร่วมโครงการให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าโอกาสดีๆมันมีมันมีมาตลอด แล้วถ้าเราช้าไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการพลาดโอกาสต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตเรา ที่จะเข้ามาในทำให้เราพัฒนาศักยภาพของตัวเอง หรือว่าสวนของเรานะครับให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราได้เข้ากลุ่ม Young Smart Farmer เราก็จะได้ข้อมูลหรือความรู้ต่างๆ มากมายครับ จากกลุ่มนี้จากเอ่อโครงการนี้ครับ
เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคคลที่สนใจและคณะที่มาศึกษาดูงานที่สวน อาทิเช่น วิธีการปลูกและดูแลทุเรียน การผลิตปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นเปลือกทุเรียน หรือจะเป็นองค์ความรู้ในการผลิตทุเรียนให้ได้คุณภาพได้ตามมาตรฐาน จี เอ พี เป็นต้น ในด้านการผลิตนั้น น้องกิตมีการผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี และมีการควบคุมผลผลิตเป็นอย่างดีก่อนที่จะส่งออกหรือจำหน่ายให้กับผู้บริโภค ส่วนในด้านการตลาดนั้น มีแผนที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบครบวงจรเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตอีกด้วย ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานแถลงข่าวส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในฐานะเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer พร้อมทั้งนำผลผลิตทุเรียนโอโซนที่เป็นของดีประจำอำเภอเทพสถิตไปโชว์ในงานอีกด้วย ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนยุวเกษตรกรไทยและเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer กับต่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโครงการที่กรมส่งเสริมการเกษตรจับมือกับวิทยาลัยเกษตรกรรมโคอิบูจิของญี่ปุ่น โดยนำเกษตรกรและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กระชับความสัมพันธ์ด้านการเกษตรระหว่างประเทศ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ของยุวเกษตรกรและเกษตรกรรุ่นใหม่ของไทยกับญี่ปุ่น เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน ณ จังหวัดอิราบากิของประเทศญี่ปุ่น
คือแบบ พูดไป